สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็น แนวทางหวยฮานอยกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการแอบอ้างเอาเปรียบบ่ได้เอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ มื้อวานนี้ให้วิ่งรูดหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวเดียวเจ็ด ตัวเจาะเจ็ดสาม เจ็ดหกครับ มาเข้าเจ็ดสามเจ็ดหกตรงๆเลยครับ น้อยพิเศษครับ เข้าบนล่างเลยครับ เจ็ดสามเจ็ดหกครับ ระวังหกกับมาอยู่สองน้อยครับ ตัวระวังครับ ครับมาตามต่อมือนี้ครับ เลขเด่นเลขวินเลขชุดกับสามห้าเจ็ดสี่หกครับ สามห้าเจ็ดสี่หก วิ่งรูดสามกับห้าครับ ตัวเดียวเป็น ห้าครับ เบิ้ลห้าห้าเด้อครับ ถ้าเป็นเบิ้ลห้าห้า ครับแนวทางสองตัวจอครับ สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดครับ แนวทางสามตัวครับ สามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่หก หกสามห้า สามสี่ห้าครับ ตัวระวังตัวกันครับ ตัวระวังตัวกัน เขาดีครับ ระวังหนึ่งครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ ครับเป็นแนวแนวทางครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจก็จัดครับ ถ้า ตรงกันก็ค่อยจัด ถ้าบ่ตรงก็สามารถ บ่มักก็กดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจกันครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้โชคดีโชค โชคดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับทุกๆท่าน สุด สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อครับมื้อนี้สวัสดีครับ